เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงลูก 3 คน ทุกๆเดือนนะคะ รายได้จะไม่เพียงพอรายจ่าย พี่ทำราชการมา 13 ปีกว่า พี่ไม่เคยก้าวใกล้คำว่าสำเร็จเลย ดิไอคอนทำให้ชีวิตพี่เปลี่ยนภายในเวลา 2 ปี ได้มีรถซึ่งเป็นรถเบนซ์คันนี้ เป็นรถเบนซ์คันแรกในชีวิต ถ้าไม่มีบริษัทดีๆ แบบดิไอคอนพี่ก็ไม่มีวันนี้นะคะ ที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น ขอบคุณบิ๊กบอสพอนะคะ
วันนี้ดีใจนะครับที่พี่เจเจเนี่ยเปิดโอกาสให้ตัวเองได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆได้ลองทำในสิ่งที่ไม่เคยทำวันนี้พี่เจเจก็เลยได้รับนะครับในสิ่งที่ไม่เคยได้มาก่อนไม่ใช่แค่เรื่องของความมั่นคงในชีวิตแล้วแต่มันคือความมั่งคั่งและก็ความครบพร้อมสมบูรณ์ของชีวิตด้วยดีใจด้วยนะครับขอเป็นกำลังใจให้พี่เจเจประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปอีกนะครับยินดีด้วยครับ
รถคันนี้จะเป็นเครื่องหมายการันตีถึงความสำเร็จให้กับครอบครัวของพี่เจให้กับทีมของพี่เจก็ขอชื่นชมพี่เจค่ะยินดีด้วยนะคะ